ร่วมติวรักเต็มร้อยโดย Red Ginger Chic Resort ริมชายหาดอ่าวนางจังหวัดกระบี่
คุณผู้หญิงนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ก็ตามนะครับตอนนี้ถ้าเกิดมีปัญหาอย่ามัวแต่นั่งเครียดที่บ้านนะครับเดี๋ยวตีนกาจะขึ้นครับติดต่อเข้ามาทางรายการของเรานะครับส่วนวันนี้คุณหมอคนเก่งของเรานะครับคุณหมอชัญวลีศรีสุโขอยู่ที่นี่แล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คำถามแรกผ่านทางอีเมลก่อนเลยดีกว่านะครับคุณหมอครับผมมีเรื่องข้องใจเกี่ยวกับการทำหมันครับอยากทราบว่าผู้หญิงที่ทำหมันแล้วเนี่ยมีโอกาสหมันหลุดหรือเปล่าครับ
อืม
คือแฟนของผมเนี่ยเขาบอกว่าเขาท้องทั้งทั้งที่ทำหมันไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้
ถามเขาเขาก็บอกมันหลุดไม่รู้จะจริงหรือเปล่าครับกรุณาตอบคำถามของผมด้วยเพราะตอนนี้เนี่ยสงสัยมากเลย
ก่อนที่จะพูดเรื่องหมันหลุดก็พูดถึงเรื่องหมันหญิง
อืม
ว่าหมันหญิงมีสองอย่างใหญ่ๆนะคะคือหนึ่งทำหลังคลอดทีเดียว
ครับ
ก็เรียกว่าหมันเปียกทำหลังช่วงคลอดไปแล้วประมาณเดือนครึ่งขึ้นไปก็เรียกว่าหมันแห้งหมันเปียกเนี่ยก็คือเจาะเข้าไปใต้สะดือหรือหรือว่าใต้มดลูกซึ่งยังโตอยู่นะคะเสร็จแล้วก็ไปเอาท่อนำไข่นะคะคนเราก็จะมีมดลูกอยู่ตรงกลางมีท่อนำไข่เหมือนมืออย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ อืม
ค่ะ
ก็ ดึงท่อนำไข่มาแล้วก็เย็บผูกแล้วก็ตัดฉะนั้นการทำหมันเนี่ยจะไม่มีเย็บผูกเฉยๆก็คือจะผูกก่อนแล้วก็ตัดตัดส่วนบนออกก็คือทำ
ครับ อืม
ค่ะ
เป็นเหมือนหูเนี่ยค่ะ
ครับ
นะคะทำแล้วก็ผูกแล้วก็ตัดทีนี้หมันแห้งก็มีสองแบบหนึ่งเหมือนกับหมันเปียกก็คือผ่าตัดเข้าไปในช่องท้องนะคะแล้วท่อมาผูกและตัดอีกแบบหนึ่งคือเป็นหมันยิงใช้กล้องเจาะเข้าไปตรงสะดือ
อืม ครับ
ค่ะ
นะเป็นกล้องส่องเข้าไปแล้วก็ยิงคำว่ายิงเนี่ยคือจริงๆก็จะมีวัสดุไม่ใช่เอาปืนเข้าไปยิงนะคะมีวัสดุเช่นเป็นรัดเป็นแบน
อืมครับ ครับ
เหมือนกับหนังยางหรือมีเป็นคลิปเหมือนที่เราหนีบ
ครับ
กดกระดาษเนี่ยนะคะก็เป็นคลิปก็คือยิงเหมือนกันปุ้งมันก็ไปคลิปไว้
ค่ะ
ครับ
คือหมันยิงเนี่ยก็ทำได้ทั้งแบบหนีบแบบรัดแล้วก็แบบจี้
อืม
จี้ก็คือใช้ไฟฟ้าเข้าไปจี้ทำทำลายท่อนำไข่เลย
อืมครับ
อือหือ
ฉะนั้นฟังแล้วเนี่ยแต่ละวิธีเนี่ยโอกาสที่หมันจะหลุดจะต่างกันเช่นหลังคลอดถ้าทำถูกวิธีถูกเทคนิคนะคะก็โอกาสหลุดพันละห้า
อืม
อืม
นะคะ
สองร้อยคนมีหนึ่งคนที่หลุด
ค่ะ
อืมค่ะคุณภูมิคิดเร็วมากเลยนะคะสองร้อยต่อหนึ่งนะคะที่จะหลุดนะคะอันนี้คือหมายถึงทำตามทฤษฎีทีนี้ถึงหมันแห้งนะคะหมันแห้งเมื่อกี้ที่เรียนให้ทราบมีสองแบบแบบที่หนึ่งทำเหมือนหมันเปียกอย่างนี้ก็โอกาสต่อเท่าเท่ากัน
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ก็คือพันละห้าแบบจี้นี่โอกาสที่จะต่อกันยากมากๆ
ค่ะ
ถูกทำลายครับ
เพราะใช้ไฟฟ้า ทำลายหมด
ค่อนข้างถาวร
อืม
ใช่ค่ะส่วนหนีบหนีบก็อยู่คงที่เลยค่ะ
ค่ะ อืม
ฉะนั้นก็โอกาสหลุดก็น้อย
ครับ
ค่ะ
น้อยนี่คือเท่าไหร่ครับ
ค่ะ โอกาสหลุดนี่ก็น่าจะน้อยกว่าพันละห้านะคะ
อืม
อืม
รัดก็เช่นเดียวกันโอกาสน้อยกว่าหมันหลุดเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณหมอทำไม่ดีหรือว่ามันมี
ครับ
ความพิเศษอะไรแต่คือธรรมชาติเนี่ยสามารถหลุดได้ส่วนใหญ่เราจะบอกว่าคุณแข็งแรงมากเลยและเด็กอยากจะมาเกิดมากเลย
อืม
โอ้
อืม
หลุดแล้วก็ยังมาต่อกันคือหลุดเฉยๆเนี่ยไม่
ครับ
ค่ะ
ท้องค่ะต้องมาต่อกัน
มหัศจรรย์มาก
อืม
มหัศจรรย์ของชีวิต
แกว่งไปด้วยธรรมชาติก็มาประสานกันแล้วก็ซ่อมแซมตัวเองให้ท่อกลับมาต่อเป็นปกติ
ใช่ค่ะ ซึ่งน่าแปลกมากท่อนี่ขนาดเล็กมากเลยนะคะ
ค่ะ
ครับก็สบายใจได้นะครับมันเกิดขึ้นได้จริงๆครับไม่ต้องมานั่งสงสัยแล้วนะครับว่า
ใช่ค่ะ
แฟนโกหกหรือเปล่าหรือว่ามีชู้หรืออะไรหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ใช่
เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นผู้หญิงทุกสองร้อยคนประมาณหนึ่งคนจะเป็นนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
หมันหลุด
เอาละค่ะ เคลียร์ปัญหาคาใจทางอีเมลหนึ่งคำถามใหญ่ๆกันไปแล้วนะคะ ทีนี้มาต่อกันที่สายร้อนๆฮอตๆส่งตรงมาจากทางบ้านกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะคุณสมรคะ
สวัสดีค่ะหมอ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะหนูอยากเรียนถามคุณหมอนะคะว่า
อืม
เวลาเราร่วมเพศกับแฟนนะคะมันรู้สึกว่าเจ็บค่ะคุณหมอ
อืม
อืม
แต่ก่อนไม่เคยเป็นค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมค่ะ
หนูก็ไม่เคยไปตรวจภายในเลยนะ
คุณสมรอายุเท่าไหร่นะคะมีลูกกี่คนนะคะ
มีลูกสองคนค่ะอายุสี่สิบค่ะ
สี่
สี่สิบ
อืม
สิบแล้วค่ะ
ปีนะคะ
ค่ะ
และเวลาเจ็บเนี่ยเจ็บตรงไหนคะเวลามีเพศสัมพันธ์เช่นเจ็บข้างนอกเจ็บในช่องคลอด
เจ็บข้างในค่ะ
เจ็บในช่องคลอดหรือเจ็บในท้องคะ
ค่ะ เจ็บในท้องค่ะ
อืม
อืม เจ็บในท้อง
อืมเจ็บตั้งแต่เริ่มมีเพศสัมพันธ์เลยหรือว่าหลังมีเพศสัมพันธ์ก็เจ็บอยู่คะ
ช่วงที่กำลังมีเพศสัมพันธ์ค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นเจ็บไหมคะ
หลังจากนั้นไม่เจ็บค่ะ
ประทานโทษแล้วมีอาการปวดประจำเดือนด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ ประจำเดือนคือไม่ปวดเลยค่ะ
ไม่ปวดเลย
ประจำเดือนนี้จะเป็นปกติค่ะ
แล้วคุณสมรอีกอีกเรื่องนึงค่ะขอโทษทีคุมกำเนิดยังไงนะคะ
นี่ไม่ได้คุมกำเนิดเลยค่ะคุณหมอ
ลูกคนเล็กกี่ขวบแล้วคะ
ลูกคนเล็กสิบเจ็ดปีค่ะ
อาการปวดเมื่อมีเพศสัมพันธ์นี้ถือว่าผิดปกตินะคะคุณสมรทีนี้ที่หมอซักคุณเยอะเนี่ยนะคะเพราะว่าจะบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรนะคะ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้อาการเจ็บในท้องเป็นอาการที่ไม่ปกติ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เขาเรียกว่ามีพยาธิสภาพในท้องนะคะ
อืม
การมีเพศสัมพันธ์นี้เป็นข้อดีนะคะคุณ
ค่ะ
ครับ
ภูมิข้อดีคือว่าเมื่อไหร่ที่คุณผู้หญิงเจ็บป่วย
ครับ
นะคะและมีเพศสัมพันธ์สิ่งเหล่านี้จะแสดงออกเลย
อืม
ค่ะ
ทีนี้ถ้ามีพยาธิสภาพในช่องท้องซึ่งส่วนใหญ่จะมีอยู่ สามสี่ อย่างเท่านั้นเองคือ
ครับ
หนึ่ง อักเสบมีกระเพาะปัสสาวะอักเสบมดลูกอักเสบ
ครับ
จะเจ็บเวลามีเพศสัมพันธ์
อืม
อันที่สองก็คือมีเนื้องอกภายในนะคะเช่นเนื้องอกของมดลูกเนื้องอกของรังไข่
ครับ
นะหรือถุงน้ำรังไข่อันนี้ก็จะเจ็บในเวลามีเพศ
อืม
ค่ะ
สัมพันธ์อันที่สามโรคที่เจอเยอะนะคะแล้วก็เจอในคนที่เวลาปล่อยให้ท้องและไม่ท้องนะคะรวมถึงอาจจะมีลูกอายุเกินสิบขวบขึ้นไปก็คือโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่
อืม อืม
แต่โรคเหล่านี้จะมีอาการปวดประจำเดือนร่วมด้วย
อืม ค่ะ
ครับ
นะคะทีนี้ส่วนอื่นๆอีกเรื่องหนึ่งก็คือโรคของการคั่งเลือดคั่งในอุ้งอุ้งเชิงกรานเช่นว่ามี
ครับ
พวกหลอดเลือดโป่งพองข้างในนะคะในท่อรำไข่เวลามีเพศสัมพันธ์อาจจะเสียวๆเจ็บๆได้
อืม
สรุปว่าทั้งหมดนี้ก็คือน่าจะบ่งบอกว่าคุณสมรเนี่ยมีโรคอะไรอยู่ในอุ้งเชิงกราน
ครับ
ค่ะ
นะคะ ฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือต้องไปตรวจภายใน อาการที่เขาบอกมานี่คือเป็นอาการที่ธรรมชาติเตือนแล้วค่ะคุณสมร
อืม ค่ะ
ครับ
คะว่าเราคงจะมีโรคอะไรอยู่ข้างใน ซึ่งจะต้องตรวจรักษา
แต่ละโรคนี้ค่อนข้างที่จะเอ่อแก้ไขกันง่ายไหมครับร้ายแรงไหมครับคุณหมอ
นะคะ แต่ละโรคนี่ก็แล้วแต่อย่างเช่นถ้ามีการอักเสบนะคะ อันนี้เราก็รักษาโดยการใช้ยาปฏิชีวนะยาฆ่าเชื้อยาต้านอักเสบนะคะ กรณีที่จะเป็นโรคที่ต้องผ่าตัดก็ต้องผ่าตัดโรคที่ต้องใช้ยาก็ต้องใช้ยา
ครับ อืม
ฉะนั้นอันดับแรกก็คือจะต้องไปตรวจดู พอดีคุณสมรไม่ได้ตรวจภายในหลายปีแล้วนะคะ
ค่ะ
อืม
และการที่เป็นก็เป็นมานานพอสมควรนะคะ ทีนี้ก็ควรจะไปพบแพทย์เพื่อตรวจภายใน แล้วก็เล่าอาการให้ฟังว่าเวลามีเพศสัมพันธ์และเจ็บ
ครับ
ซึ่งอาการนี้ไม่ปกติ โดยเฉพาะถ้ามีน้ำหล่อลื่นที่เพียงพอ
ค่ะ
อืม
ซึ่งปกติถ้ามีน้ำหล่อลื่นเพียงพอเนี่ยก็จะไม่เจ็บเวลามีเพศสัมพันธ์
คุณผู้หญิงหลายท่านบางทีจะเขินนะคุณหมอจะอายไม่ค่อยกล้าไปตรวจอะไรเงี้ยคุณหมอมีอะไรอยากจะพูดกับคุณผู้หญิงที่อาจจะเขินอายบ้างไหมครับ
อืม การตรวจภายในเนี่ยไม่ไม่ได้น่าไม่น่าอายนะคะ
ครับ
ค่ะ
ไม่น่าอายแล้วก็การตรวจเนี่ยใช้เวลาไม่นานคุณผู้หญิงเขินจริงๆอายจริงๆนะคะ
ครับ ครับ
อืม
ปัจจุบันก็มีวิธี
ครับ
ใส่กางเกงเขามีกางเกงประดิษฐ์สำหรับการตรวจภายใน ก็คือเหมือนกางเกงเลแล้วก็มีปิดเฉพาะเป้า
ค่ะ อืม
เหรอ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ใส่กางเกงขึ้นไปพอหมอจะตรวจก็เปิดเป้าค่ะแล้วก็ถ้า
ฮะ
ค่ะ
เราอายเราก็ปิดตานะคะเพราะเราก็จะไม่เห็นจริงๆแล้วก็คือต้องพยายามทำใจ
<laughs> ค่ะ
หลายท่านจริงๆค่ะกลัวจริงๆแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราเจ็บป่วยเนี่ยถ้าเราไม่ได้ตรวจภายในมันอาจจะช้าเกินไปเสียแล้วนะคะตรวจภายในก็ตรวจทุกปีค่ะไม่ใช่ตรวจเฉพาะหามะเร็งปากมดลูกคุณหมอยังคลำในช่องท้องดูว่ากระเพาะปัสสาวะเป็นยังไงมดลูกเป็นยังไงท่อนำไข่เป็นยังไงลำไส้เป็นยังไงนะคะ
ต้องตรวจ ครับ ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นการตรวจภายในตรวจทุกปีนะคะก็จะป้องกันโรคร้ายแรงที่จะเกิดกับท่านได้นะคะ
ครับผม
ตรวจภายในนี่จำเป็นมากๆนะคะห้ามละเลยกันเลยทีเดียว
ถูกต้องแล้วครับสำหรับวันนี้นะฮะคุณหมอช่วยเราเคลียร์ทุกประเด็นนะครับชัดเจนมากเลยนะฮะทางรายการของเราก็มี
ค่ะ
gift voucher น่ารักน่ารักนะครับให้คุณหมอไปพักผ่อนครับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ Red Ginger Chic Resort ครับอยู่ริมหาดอ่าวนางนะครับจังหวัดกระบี่นั่นเอง
ค่ะและสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ส่งคำถามเข้ามาแล้วก็ได้รับการตอบออกอากาศในวันนี้ค่ะจะได้รับหนังสือหนึ่งร้อยวิธีสุขภาพดีไวทองจากสำนักพิมพ์นานมีบุ๊คส์ค่ะ
วันนี้ก่อนจากลาต้องขอขอบคุณสมบูรณ์อาร์ตแกลเลอรี่เอกมัยที่ร่วมชูรักชูรสกับเราด้วยครับ
และขอส่งคุณผู้ชมเข้านอนนะคะให้นอนหลับฝันดีกันด้วยกลเม็ดชูรักท้ายรายการคืนนี้จะเป็นเรื่องอะไรต้องติดตามชมให้ได้นะคะ
ตอนนี้หมดเวลาแล้วล่ะเจอกันใหม่วันพฤหัสบดีหน้าเที่ยงคืนนิดๆทางช่องสามกับรายการชูรักชูรสลาไปก่อนสวัสดีครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ความรักสำหรับครูโตก็ต้องสีชมพูอ่อนสิคะ เวลามีความรักแล้วก็แก้มชมพูเรื่อ ดอกไม้บานนะคะ ก็ต้องสีชมพูอ่อนแหละมันเข้ากัน แล้วต้องมีกลิ่นด้วยนะคะ อาจจะเป็นกลิ่นวานิลาหอม